ท่านแอนกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กันที่ช่องออมละอ่อนเหนือทีวีนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดมากแล้วกันนะฮะ ตอนนี้มีรถ2คันนะครับ คันสีเหลืองนี่นะครับ มาเปลี่ยนเป็นโช้คกลางนะครับ โช้คกลางแต่ลูกค้าจะใช้แท่น6นะครับ ก็ไม่ต้องใส่ โช้คหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใส่โช้คตรงแท่นนะครับ มันจะเดินหน้าไปเยอะเลย แล้วก็จะชนเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ผมไปเห็นคันที่มาเปลี่ยนยางที่ผมครั้งที่แล้วนะฮะ ผมก็เลยเอ๊ะ ลองดูนะครับว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้จริงเปล่า ก็คือโช้คหลังตัวเดียวนะครับ ก็เลยลองทำออกมาดูนะครับ ปรากฏว่าแข็งแรงอะ <laughs> แข็งแรงมากนะฮะ แล้วก็ เราก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้ล้อเซตเดิมนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นล้อ13นะครับ ยางค่อนข้างสูงนะครับ ก็ตัดครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้ตัดตรงนี้นะครับ ชุดคีบนะครับ คีบเครื่องนะครับ ก็จะทำให้ใส่ล้อตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็บอกได้เลยนะครับ ถอดโคตรยาก แต่เราจะมีการแก้ก็คือว่า สมมุติตัวเดือยใช่ไหมเห็นไหมครับ มันก็จะมีเดือยอยู่ประมาณ2ตัว 2-3 ตัวนะครับ ที่มันจะสั้นกว่านะครับ ก็จะมีตัวยาว1ตัวนะครับ ก็เพื่อที่ว่าจะถอดล้อเนี่ยจะง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมไม่อยากตัดเยอะ ผมก็เลยค่อยๆเหลาลงนิดหน่อยนะครับ จะมีเหลาลึกสุดตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ใส่ง่ายนะครับ นี่นะฮะ โชคกลาง นะครับ ก็ลักษณะบาร์นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ อยากได้อะไรตัวไหนก็สอบถามผมได้นะฮะ แท่นก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ลองขี่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ตอนนี้จบอยู่ที่ 5,000 นะครับ แท่นโชคบาร์นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันนี้สีเทานะครับ โปรเจกต์ต่อไปนะครับ ตอนนี้น้องเขา ส่งมาให้ผมทำเป็นยืด8นะครับ ยืด8ล้อเดิมนะครับ ตอนนี้อันนี้ไม่ใช่งานผมนะ ไม่ใช่งานผมนะ มันมีส่งมานะครับ เอาส่ง มาแก้นะฮะเขาไปทำกันเองนะครับ ก็สายไฟสายคันเร่งอะไรไม่รู้ฮะ เละหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้นะครับ แก้ก็คือเปลี่ยนหมดเลย อันนี้คือเป็นงานซ่อมด้วยนะฮะ ก็ ใครจะแกะกันเองนะครับสงสัยตรงไหนก็เฟซมาถามก่อนก็ได้นะครับหรือว่าถามใน YouTube ได้เลยนะครับ ถ้าว่างก็จะรีบตอบ <coughs> สำลักน้ำลาย โอเคนะฮะคลิปนี้แวะมาแป๊บๆนะครับเดี๋ยวก็จะมาบอกนะครับว่าตอนนี้ผมสั่งแท่นไปละ เป็นแท่น8นะครับ ก็จะใส่โชคตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อย จบหมด น้องเขาก็จะไปสเต็ป2จะเป็นล้อโตนะครับก็อีกแท่นหนึ่ง เขาจะทำเป็น2เซตนะครับก็จะเอาโตด้วย เอาล้อยาว ล้อเดียวล้อยาวด้วยดูดิ ไปทำอะไรกันมาวะนี่ สายไฟก็ส่งให้พี่เอเลสซิ่งนะครับซ่อมแก้ไขให้หมดแล้วนะฮะ เอาแล้วคอยนี่ อะไรล่ะนี่ แล้วน็อตคอยอยู่ไหนอะเอ้า งงไปเบิดเด้อ หาละปวดหัวเงา นี่ฮะ แกะกันมันเลยอะ อีเหลืองเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบถาดล่างนะฮะ สอบถามมาเข้ามาได้นะครับรับทำนะฮะ ก็ถ้ารถอยู่ในโซนภาคเหนือก็จะคุยกันง่ายหน่อยนะครับผม ก็คืออยู่ในโซนภาคเหนือเนี่ย เอาส่งมาได้เลย พร้อมทำให้นะครับ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ออมด้วยนะครับ หรือว่าอะไรล้อโต ตอนนี้ เอาเป็นว่าอย่าหาซื้อกันเองนะฮะ ถือว่าโจรเยอะมากนะครับในกลุ่มต่างๆนะครับ กองเดิมอ่ะถามมาหลายคนนะครับว่ายึดยังไง อันนี้เป็นงานชั่วคราวอยู่นะครับ ผมก็ใช้เหล็กรูนะฮะ ยึดกับข้างล่างนี้ฮะ กองก็เป็นสเต็ปเดิมนะครับ ดึงข้อออกมาหน่อยแล้วก็กาวยานะครับ จะยาก็ได้ไม่ยาก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ยาไว้หน่อยก็ดีนะครับ อันนี้ยาแล้วนะฮะ ท่อ ถ้าเราทำล้อโตแล้วท่อต้องหลบโตนะครับหลบโตก็คือไปเดินคอมาใหม่แบบนี้นะครับ หลบล้อออกมาครับเพราะว่าท่อเดิมมันจะชิดล้อเนาะ ท่อเดิมมันจะอยู่ราวๆนี้นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลย นี่แหละไม่โดนล้อนะครับ ก็คือไปหาคอท่อแต่งนะครับคอท่อแต่งหลบโตถ้าใส่ท่อแต่งนะ แต่อันนี้เขาเอาไม่โดนตำรวจด้วยเพราะว่ามันหล่ออยู่แล้วหล่อตำรวจอยู่แล้วแหละ โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวพี่ออมขอตัวไปทำรถก่อนนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ มีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็ จะมาตอบคำถามให้นะฮะ ดูรวมๆนะครับ ปิดเบาะก่อน คันนี้ตูดหลังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะใช้งานด้วยนะครับ จะใช้งานเป็นหลักนะครับ ก็จะรับน้ำหนักเยอะ ตูดเขาก็ไม่ได้อยากให้ตูดต่ำเกิน เดี๋ยวเขาบอกขี่ยากโน่นนี่นั่นนะครับ ข้างหน้าพี่ออมก็โหลดจนสุดแฮนด์เลยนะ นี่ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม